แม่คือเจ๊ซิมใช่ไหม ใช่ นี่คือเจ๊ซิม เจ้าของร้านทอดมากว่า 40 ปีแล้วจ้า การแบบว่าชุบแป้งของเขานี่เทคนิคในการแบบเอียงถังและชุบแป้ง แล้วแป้งนี้คือเป็นสูตรของคุณแม่เลย คุณแม่ขายมากว่า 40 ปี ทอดแบบทอดยังไงให้กรอบแล้วสีมันเหลืองเหลืองสวยขนาดนี้งง ดูเทคนิคการหมุนหมุนไม้หมุนถังนี่ ที่ร้านนะคุณแม่แต่ที่ร้านมีลูกชิ้นไก่ มีฮอทดอกด้วยแล้วก็มีเกี๊ยว ขายตั้งแต่ 10 โมง
2 โมงครึ่งก็หมดแล้ว
800 ไม้บ่าย2 โมงครึ่งก็หมดแล้ว มาถึงก็ต้องจับบัตรคิวเหมือนกันเลยนะมาถึงก็จะจับบัตรคิวก่อนแล้วก็สั่งเลยค่ะ ว่าจะเอาไก่กี่ไม้ กุ้งกี่ไม้ ปลากี่ไม้เนาะ จะแยกน้ำจิ้มราดเลยอะไรก็แล้วแต่สั่งคุณแม่ได้เลย หยุดอาทิตย์กับจันทร์เปิด 10 โมงครึ่งปิดแบบประมาณบ่าย 2ก็หมดแล้ว กี่ไม้อะแม่
กระทะนี้ 43 ไม้
เอ้ยกระทะใหญ่เหมือนกันนะสี่ได้ตั้ง43 ไม้ เอาล่ะ ลูกชิ้นมาเติม มีลูกชิ้นมาเติม อ่ะดูสิ ความขายดิบขายดี อันนี้มาเติมเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นอะไรจ๊ะ ปลากุ้งไก่เอามาเติมแล้วจ้า ได้มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นไก่ เอาจริงมาที่เด็ดคือแป้งเขากรอบมากทุกคน แล้วน้ำจิ้ม เด็ดมาก เปรี้ยวเผ็ดหวานลงตัวมาก เหมือนกินหน้าโรงเรียนสมัยก่อนเลย อันนี้ลูกชิ้นปลาค่ะ เทคนิคเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ตรงไม้มันจะมีความแบบว่า แหว่งนิดนึง อันนี้คือลูกชิ้นปลา เทคนิคในการดู เผื่อว่าซื้อกลับไปหลายๆไม้แล้วไปกินไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนนะจ๊ะ น้ำจิ้มเด็ดมาก ลูกชิ้นปลาก็ดีค่ะ หนึบๆเลย แป้งดี น้ำจิ้มดี การันตีเลยค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย น่ากินมาก กรอบทุกไม้ กรอบจริงทุกไม้ กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ